สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ คนที่รับประทานมังสวิรัติกลุ่มคนที่เป็นวีแกนแล้วก็กลุ่มคนที่บริโภคอาหารเจนะครับผมซึ่งเมื่อพูดถึงอาหารสุขภาพแล้วเราก็จะมัก นึกถึงกลุ่มคนที่บริโภคผักเป็นหลักใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ในอนาคตถ้านักเรียนประกอบอาชีพเกี่ยวกับการขายอาหารเพื่อสุขภาพครูก็อยากจะให้นักเรียนนั้นทำความเข้าใจว่ากลุ่มคนที่เป็น มังสวิรัตินั้น กลุ่มคนที่เป็นวีแกนแล้วก็กลุ่มคนที่เป็นเจเขามีลักษณะของการบริโภคผักหรือว่าไม่กินเนื้อสัตว์ชนิดใดแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจนะครับในการที่จะไปประกอบอาชีพบางครั้ง เราขายอาหารที่เกี่ยวกับสุขภาพนั้นนะครับผม มันก็เป็นที่รู้จักว่าร้านขายของเราเนี่ยขายอาหารสุขภาพแต่ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจแล้วก็ติดป้ายได้ว่าอาหารของเราเหมาะกับกลุ่มมังสวิรัตินะครับเหมาะกับกลุ่มที่เป็นวีแกนแล้วก็เหมาะกับกลุ่มที่เป็นเจเนี่ยมันก็จะทำให้เรานำไปปฏิบัติถูกต้องเป็นการเปิด ช่องทางลูกค้าของเราให้มีมากขึ้นนะครับผม อย่างแรกนะครับมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับมังสวิรัตินะครับถ้าอธิบายตามรากศัพท์ของคำแล้วเนี่ยมังสะหรือมังสาแปลว่าเนื้อนะครับวิรัติแปลว่าการยกเว้นเพราะฉะนั้นถ้าคำสองคำนี้มารวมกันเป็นมังสวิรัติจึงแปลว่าการงดเว้นเนื้อสัตว์นะครับ ก็ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูที่กล่าวว่าอาหาร มีผลต่อบุคลิกนะครับและจิตใจของคนดังนั้นการกินมังสวิรัติจึงถือเป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นแล้วก็เกิดสันติภาพทางจิตใจนะครับผม ประเภทของมังสวิรัตินะครับก็สามารถแบ่งออกได้เป็น4แบบนะครับอย่างแรกก็คือกลุ่มของมังสวิรัติเคร่งครัดนะครับ กลุ่มของมังสวิรัติไข่มังสวิรัตินมแล้วก็มังสวิรัติปลาซึ่งคนทั่วไปเนี่ยอาจจะเข้าใจว่ามังสวิรัติเนี่ยมันมีอยู่แบบเดียวนะครับก็คือไม่กินเนื้อสัตว์แล้วก็มุ่งกินผักเพียงอย่างเดียวจริงๆแล้วเนี่ยมันแบ่งออกได้เป็น4ประเภทนะครับแล้วแต่ลักษณะของแต่ละประเภทนะครับเรามาดูกันว่าแตกต่างกันยังไงนะครับผมอย่างแรกประเภทที่1มังสวิรัติเคร่งครัดนะครับก็คือกลุ่มคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นนมไข่ก็ไม่กินนะครับก็คือกลุ่มนี้จะเคร่งมาก ซึ่งอย่างกลุ่มที่2กลุ่มของมังสวิรัติไข่ก็คือกลุ่มคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์แต่ว่าก็กินไข่ได้ก็อาจเป็นเหตุผลเนื่องจากเงื่อนไขเกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะครับเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยอาจจะมีเด็กเล็กๆนะครับซึ่งการได้รับโปรตีนเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับก็เป็นกลุ่มที่ไม่ทานเนื้อสัตว์แต่ยกเว้นไข่นะครับผม กลุ่มที่ 3 มังสวิรัตินมก็คือไม่กินเนื้อสัตว์แต่ยังคงกินผลิตภัณฑ์ต่างๆจำพวกนมผลิตภัณฑ์จากนม ก็ด้วยเหตุผล เรื่องของประโยชน์ของนมช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับคล้ายๆกับข้อ 2 ทั้งนี้ยังมองว่าการดื่มนมนะครับไม่ถือเป็นการเบียดเบียนสัตว์นะครับแล้วก็เพื่อให้ร่างกายนั้นได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์นะครับผม แล้วก็สุดท้ายกลุ่มของมังสวิรัติปลาอันนี้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลุ่มมังสวิรัติครึ่งใบนะครับเป็นกลุ่มที่หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์สีแดงนะครับเพราะว่าไม่ต้องการเบียดเบียนสัตว์ใหญ่ แล้วก็กลัวอันตรายจากเนื้อแดงนะครับแต่ว่าก็ยังรับประทานพวกปลาแล้วก็สัตว์ทะเลอื่นๆอย่างเช่นกลุ่มคนในแถบอินเดียใต้ซึ่งเราพบว่า ผู้คนเนี่ยมักเป็นมังสวิรัติปลากันเยอะมากนะครับด้วยว่าพื้นที่อยู่ติดกับทะเลแล้วก็แหล่งปลาชุกชุมนะครับ ต่อมานะครับกลุ่มคนที่เป็นวีแกนวีแกนคืออะไร วีแกน เราพบว่าวีแกนนี่คือกลุ่มคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดนะครับรวมถึงไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะไม่ใช้ของใช้ที่มันเป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์หรือว่าได้มาจากสัตว์นะครับ เราพบว่า ในต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีผู้คนมากกว่า 16 ล้านคนหันมาเป็นวีแกนกันมากขึ้นซึ่งใจความสำคัญเนี่ยก็ไม่แตกต่างไปจาก มังสวิรัติเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่า เรื่องของ skill ความ up level ของวีแกนเนี่ยนอกจากไม่กินเนื้อสัตว์แล้วนะครับ จะต้องไม่ใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าเสื้อผ้า สิ่งของในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ ต้องได้มาจากการไม่เบียดเบียนสัตว์นะครับผม ทีนี้เรามาดูสรุปนะครับผม อย่างวีแกนเนี่ย คำว่าไม่เบียดเบียนสัตว์นะครับอาหารที่วีแกนไม่รับประทานนะครับนอกจากจะเป็นเนื้อสัตว์ก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเช่นนมเนยชีสรวมไปถึงน้ำผึ้งก็ไม่รับประทานนะครับอย่างน้ำผึ้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเอาเปรียบผึ้งตัวน้อยๆที่อุตส่าห์สะสมน้ำหวานด้วยความยากลำบากนะครับ โดย กลุ่มของคนเหล่านี้นะครับ โปรตีนเนี่ยเราจะพบว่าไม่ได้รับประทานแต่ว่าเขาจะมีโปรตีนทดแทนที่ได้มาจากถั่วแล้วก็ธัญพืชรวมถึงน้ำมันที่เป็นพวกไขมันสัตว์เนี่ยก็จะไม่รับประทานแต่ว่าก็จะได้ทดแทนมาจากน้ำมันมะกอกแล้วก็อะโวคาโดนะครับผม ทีนี้เรื่องของวีแกนเนี่ยนอกจากไม่รับประทานผลิตภัณฑ์ต่างๆจากสัตว์แล้วก็จะรวมไปถึงการไม่ใช้เสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้ที่ได้มาจากสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อขนสัตว์ผ้าไหมเครื่องหนังต่างๆที่นอนขนเป็ดขนห่านไปจนถึงสบู่ยาสระผมหรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ ได้ ส่วนผสมมาจากไขมันสัตว์นะครับ แม้กระทั่ง การสัก ซึ่งเป็นการสักลวดลายตามแขนเนี่ยเขาก็จะไม่นิยมกันนะครับถ้าน้ำหมึกที่ใช้ในการสักนั้นมีส่วนผสมของไขมันสัตว์อยู่นั่นเองนะครับผม กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่รับประทานเจนะครับ การกินเจเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นๆเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงการไม่เบียดเบียนตัวเองนะครับเพราะว่าการกินเจเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพของเราดีนะครับผมรวมถึงคนที่บริโภคเจเนี่ยนอกจากจะกินอาหารที่ไม่เบียดเบียนสัตว์แล้วจะต้องถือศีลทั้งกายวาจาใจควบคู่กันไปด้วยในช่วงเทศกาลกินเจจึงเรียกว่าเป็นการกินเจที่แท้จริงนะครับผม เปลี่ยนสไลด์ก่อน ทีนี้คนที่รับประทานอาหารเจแล้วเนี่ยนอกจากจะไม่กินเนื้อสัตว์แล้วยังรวมไปถึงการไม่บริโภคไขมันจากสัตว์นะครับผลิตภัณฑ์จากไข่แล้วก็จากเลือดเนี่ยก็ไม่รับประทานจะเน้นการกินผักเป็นหลักคล้ายๆกลุ่มของมังสวิรัติหรือแล้วก็วีแกนนะครับแต่ว่า ของเจเนี่ยเขาจะเพิ่มมาก็คือเขาจะไม่นิยมรับประทาน ผักที่มีกลิ่นฉุนจำนวน5ชนิดด้วยกันนะครับได้แก่กุ้ยช่าย หัวกระเทียมหัวหอมนะครับใบยาสูบ รวมถึงหลักเกลียวหลักเกลียวเนี่ยมันก็คือส่วนของยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมตินักเรียนมีต้นหอม1ต้นในส่วนของต้นหอมมันก็จะมีส่วนที่เป็นยอดที่เป็นสีเขียวกับส่วนที่เป็นหัวที่เป็นสีขาวนะครับตัวสีขาวๆตรงที่เป็นโคนนั่นแหละเขาเรียกว่าหลักเกลียวนะครับซึ่งถือว่ามีกลิ่นฉุนก็จะไม่รับประทานนะครับเพราะว่าเป็นของคาว นอกจากนี้ก็จะงดกินอาหารรสจัดรวมไปถึงการสูบบุหรี่ ต่างๆนะครับหรือก็จะเลี่ยง การกินอาหารที่เลียนแบบเนื้อสัตว์ ให้ได้ น้อยที่สุดนะครับเพราะส่วนใหญ่ทำมาจากแป้ง เพราะฉะนั้นเขาก็จะหันมากินอาหารจำพวกย่างนึ่งต้มแทนอาหารที่ ทำด้วยวิธีการผัดแล้วก็ทอด เพราะว่านอกจากจะทำให้อิ่มกายแล้วเนี่ยก็จะยังทำให้อิ่มบุญได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราพบว่ามังสวิรัติวีแกนเจเนี่ยมีความแตกต่างกันในรายละเอียดที่อธิบายมาเนาะแต่ทีเนี้ยการไม่รับประทานเนื้อสัตว์เลยเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เขาก็จะมีโปรตีนทดแทนนะครับ ดังที่เราเห็นนะครับ มีพวกรับประทานโปรตีนแล้วก็ธัญพืชทดแทน ทำให้ เราได้รับโปรตีนนะครับ จากพืชที่เป็นตระกูลถั่วต่างๆเต้าหู้นมถั่วเหลืองโปรตีนเกษตรซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์ ก็ ช่วยลดระดับไขมันในเลือดนะครับกลุ่มของเมล็ดทานตะวันช่วยต้านอนุมูลอิสระกลุ่มของถั่วแดงช่วยขจัด การสะสมของสารพิษในลำไส้กลุ่มของถั่วเหลืองช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลูกเดือยช่วยยับยั้งการเกิดเนื้องอกถั่วทองนะครับหรือถั่วเขียวซีกก็คือช่วยในเรื่องของน้ำตาลต่ำนะครับแล้วก็เพิ่มใยอาหารให้สูงขึ้นเนาะแล้วก็สุดท้ายถั่วเขียว ถั่วเขียวเนี่ยลดความดันโลหิต <laughs> สุดท้ายจริงๆนะครับก็คือถั่วดำช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลทางเดินอาหารนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของธัญพืช เมล็ดพันธุ์ต่างๆที่ทดแทนนะครับให้ทั้งโปรตีนแล้วก็บางส่วนก็ให้ไขมันด้วยอย่างเช่นอัลมอนด์นะครับถ้าทำตารางเปรียบเทียบเนี่ยเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับผม มังสวิรัติเคร่งครัด ก็จะ กิน นะครับ ผักผลไม้ธัญพืชถั่วแล้วก็ ผักกลิ่นฉุนได้มังสวิรัตินมก็จะกินกลุ่มของผักต่างๆได้แล้วก็เพิ่มส่วนของผลิตภัณฑ์จากนมมานะครับมังสวิรัติไข่ กิน ผักต่างๆแล้วก็เพิ่มไข่มังสวิรัติปลาก็คือกินผักต่างๆแล้วก็คือเพิ่มปลาและอาหารทะเลวีแกนนะครับไม่รับประทานนมไข่ปลาก็คือกินผักต่างๆเนาะแล้วก็ส่วนการกินเจเนี่ยก็คือกินพวกผักธัญพืชถั่วและไม่กินผักที่ไม่มีกลิ่นฉุนนะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้นักเรียนนั้นอาจจะทำความเข้าใจได้คร่าวๆนะครับการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพนอกจากนักเรียนจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรากินผักเพื่อสุขภาพแล้วแต่การที่เรามีความรู้พวกนี้แล้วเราไปเป็นผู้ประกอบการร้านค้าในอนาคตนะครับ เราก็ควรที่จะทำความเข้าใจว่ามังสวิรัติต่างๆนั้นถ้าเราจะทำอาหารขายเขา เราต้องปรับผลิตภัณฑ์อาหารของเรายังไง เนาะมันถึงจะได้ขายแล้วก็ให้กลุ่มนี้สามารถรับประทานได้วีแกนทำอาหารขายเขายังไงอาหารเจในช่วงเทศกาลกินเจเป็นยังไงนะครับผมก็คือความแตกต่างในเรื่องของอาหารสำหรับกลุ่มคนที่ รับประทานผักนะครับผมรวมถึงการเรียนวิชาอาหารสุขภาพแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมองเรื่องของการรับประทานผักเป็นหลักก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงอาหารเพื่อสุขภาพในกลุ่มของคนรับประทานอาหารคลีนนะครับว่าเป็นยังไงก็รอติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ เช่นเคยได้ความรู้อะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ